ใ้อาจารย์ดูหูเร่องแค่อาจารย์จดมันเวาไว้ครููเรื่องการเฮ็ดซองเฮ็ดไว้เวนานฮ้ดอย่างเล็กบ้านม่เด็กจังสันนี่ิโอ้ยทะลุปุบปวเลยฟันแบกแม่งออกจากข้าจาชกาเลยนู้นอืก็ต้องมายเลยเพื่อจะไปจัดงานทุดวัดทุดวัดหลวปวเียนนวัดอาลนเพื่อจะไปจัดงาน มีงานบุาารพ a า a r งานลุงปูเปลี่ยนอยู่บ่อยๆเรื่อยๆวันงานลกงปูสานผุ้งผ่านมานวันที่สิบสี่สิบ้าเดี่ยเดือนพานยก็จะไปจัดงานเรื่องวันปีวันลงูเปลี่ยนอยู่น,นที่วัดลังะะกับมบุาจารย์นะเาน,นเาะอย่าโจงกับเอ้องนลงทองลุงท่านนี่นำประโน,นันมีอย่างบ่าตัวน้ำหอนน้ำซ่า มาเรียนอย็นจมเนี่ยนะโมกันบายแต่พเี้ยมรออกพอออกตอเย็นเจเคดเลยหมเลเออออกไปเอาไว้ะต่นะปัจจุเราป่นยังถึงความเลยนะแวา้นำพรนำานจรเราเพจะไดุ้่นวุันาวภาวาไปคุเพรกระแสจิตเมตตาเจโตเมตตาอัญญาเมตตา มสมาธิเมตตาพธิหารตัวแม่กูบานระดับสามีสี่สิบสามปีเจ็ดสิบันสา้ยันโยกเพาะพุนตาาออกโยเยมโยกเจพาพาลูกสาวโยกตวารักษพุดน้่าาออกื้ม,ม,จออมใจมร้าว่าเป็นพ่อแม่มกูบา้าารย์เมตตาเดินทางมาทาง,งนีย ตีโอ uh ้ต huh> ีปาตีเขาตัวท um ีมาแดงแต่กบผมเองก็บอกว่าวัดอ uh ันา้นเราไม่ยด้จะแบบพยายาใวัดอะไรวัดพระธาตุสีดงก็จะแัดเชียงรายตรกนี้วัดท่แบวงพ่ทำต่อเตียนสมุดเนี่เชียงดาวเชียงดาวแม่ก็สองสามร้อยิโของม่าวิทายทางโกอีกโอ้ตนอมเองกือบพังโกผมจะเชียงดาวมาตรงนั้นกูกูบาอาจารย์ก็ไม่ตา ก็ะได้สวายพ่ะบางสาดิกท่าหลวงนอหลงปู้เชิิ์ไปกับหบวงปู่ละวันซักเ่าไรก็ไ้ต่เลวัดวัดธารงอะลงปูวอะลงโทษแต่เลยวัดธารัเนียิเกแล้วก็ลงผู้เริวัดตามตัาเปียนะมละอละถบาทบาตแปดนิ้วบาแปดนิ้วถแปดนิ้วถวายไปโอ้ยงแอครูบาอาจทร์จึงมากจัง บาดพ่อนใจมาเาี่สนใจกเมตากากระพบนะครับ oh โอ้ยมีแห้งครับมีแห้งไหลเป็นพ่าแม่ครูบาาจกเมตาก็บอกทิว่าสิบอก่ว่าการโยมที่มาหลบอกคี่ว่าพะคุนเจ้าที่เมตาบกว่าเนปาเน็งเราดางอย่างเงี้ยบอกว่ารถตีจนห้องคนะห้องบ้านบ้าน้ายเงยบเลย้างยบานร้อบเลย คนในปางขันมนุน่ะโติอไปท้งทางที่พ่นจนหอดลอยลอยนางแก้วที่กางเป็นจังหวัดเชียงรายรับลอยแบบปพื้มใจพ่อแม่กุบชางไม่ตัง้วก็ทำมากระสีล้มพูนัวน่ะทำมาดีน้าตอย่าไปทำการมันหมายังในโลกแห่งตวันเนี่ยเชื่าเราบุญเนี่ย คนนีก anyway, ็จะต้องม่ารใช้ส <linking> บ i̇şte. ัตไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องอะไรกับอะไรโอเคโดยเพาะหลวงพ่อเทศานเออหลวงพ่อเานบ้านจทอยู่ว่าเบนหลวงพ่อเศานได้ติกระผมเนี่ยเก้ากระผมเนี่ยไปจำมัรษาอยู่ที่อท่านภูพายุนบ้านตกฟวาซิลเอซีบ้านนาผางตะบลขกงฟคาิลอำเภอ ภูพานจังหวัดสกลนครพัานั่งน,นพรับอาจารย์สมควราจาร์ธรรมโนอาจารย์เบสนอ,อาจารย์สาวอาจารย์เท่านอาจารย์อะไรจัไม่ได้ลวาการยามเทียรน,น,น,นศานจำพรษาด้วยกันเก้ารูปกัเป็ณ่สองหรือสามรวมเป็นสิบครับ พระอาจารย์เทศน์ทานกรเมตตาเก้าเนี่ยพาไปตรงๆไปกรรมฐานเป็นนั่งสมาธิโอ้เพ่งกระสินเพ่งเอาสุภาษับยู่ไร่พ่อเพื่อนน่ะไร่พ่ออาจารย์ไปาน์กับอาจารย์สมควรน่ะก็ต้องมีหลวงพ่อเสานกับหลวงพ่อสมควรับกจัีมโนศักดิ์โนบีวอนนรกทวยตนกำลังแสวงหาพระเมูบาอาจารย์อยู่ก็ได้หลวงพ่อท่านเมตตาทป็นสอลูกอกกาศ เป็นบุญเป็นความแรงอธิษฐานในฐานาก็ใหพอพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานตรวเจ้าองผู้เป็นผู้ดีบริสุทธิ์ยาง,ง,ยาาง,งยาาถูงด,ด,ดงไปหราพี่พ่อพกหลุงพักหลวงปู่เชื่อเ่อให้หมดเจองอเจาะกลางรืงานไปหอดฝนแกงไปหอดนะละหลอง,ลงู่หลงพูไปหอดสักอุดรไปหอดสันคนครอาจจะไปแวะไปกาบั ต้องตามหาบัวบัานตาบ้านตาใส่กาบลูงปูขาหลวกปูบพนาลูงปูบนพิงอกาศไปจนถึงพระจันทร์สมโพธิจนไึงพ้อสมควรนักแสดงประสาทิทูพรยุัเมีกูบ้าทเมีย้่องมาเปกนอพระบศรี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 ศรอศรีรีศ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 รรีรรีที พ,พ่อแม่กู้บังการต็เมีต,ต,ตาตาสอนเอาแบบเป็นคนแบบวาง่ายสอนง่ายหัวอ่อนนะมีกิสัทธทาเดิมใส่บอกไปพ,กพ่อแม่กู้บัการบอกง่จะเอากับเพื่นเอากระเพิ่นสอนเพิ่นสอนอาตกาตักน้ำล้งงงงงงบบางหน้าล้างบนาไว้พอสมควรนะ,นะปนปลูกบารไปศาลาปูบารไปในบา้านนะ เอาการที่วันทไว้พวกเพื่อน้ะไปในวานดินทบานกับมาุเฝ้าอุ้มมาเป็นพวกเขาผู้พิทยกโทเมนต์ตาๆเนี่ยบางแทงอุ้มของหลวงพ่อหลวงพ่อออุ้มของหลวงพ่อตามพองผมี่ผมคเดีวนะเราเป็นสองบาทแล้วซึ่งถึของเจ้าของพวเป็นสามบาทก็ไ้อยังไปบุญยางไมอุปถาพ่อแม่ผูบาอาจารย์้มมาสาวไปตองบ้านานนี้วก ทางรับวันนภาเนี่ยง่ายสุดใกล้ผู้เพาะนางลับเผู้เพาะนี่ยตวต่อของพระแมุ่จานมีครับมีผู้พยาก์ทีนี้ก็อยู่นักบุโรจนนกบุารครับศึกษาศษาเราก็มนผู้บัาจารนเป็นเป็นเจ้าของท่าว่าูอะไรบาุกุรกายานางวเป็นเลยกลับมาาก็กรับอย่างกลับมากขยโยนจานงเขา เราหน้าตำบลสีสงคราวเหมือนเด้บ้านบ้านนั้นการจำลองนะบ้านนั้นดอกคำนี่นะนาคำบ้านนาคำประจอมแจ้งบ้านนา,น,นาคำอำเภอสีสงครามเนี่ยเป็นสามตมีกันตั้งแต่ภาษาภาษาเดียวกันแต่เพิ่อเป็นที่ที่ที่มุ่งเนี่ยต้องบทก,ก่อนออกจากบทก่อนเป็นพอการน,นะรู้สึกว่าคุ้นเคยกันมา ปนนะไปแจะคุณะเพื่อกระตเพื่อกรยูทางภากางทางกลางไปเรียนไปเรียนไปท่องยุทธภพอยู่งนนอนส่วนเราก็หลังออกจากหลงพ่อสมครออกกรชาแล้วไปแสดงหาคนละไปวัดหลงโบไปกางหลวพ่อยังจะบลยก็จะจไม่เรี้ย พ่อโพสีคนอื่นหลพ่อโพสีครับร่มโพธิ์ธไปดูนะเพื่นสบายสบายบรรลุของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรนริพพานอยู่แล้วสบายสบายงกัดเดินตุตรงไปเีื่อยจนไปถึงภูวน,นัุกคำพักน,นับบูชาภูวนในถำขโ่ก็ไปอยู่ใ้สาับ ท่านพระอาจารย์หนูพระอาจารย์เกยหลวงพ่อเกยตอนนั้นเพิดกระจูวัดของ่นละอาจารย์หนูกระจูอาจารย์นองเป็ยังว่าท่านเกิดมาน้องกระจูน้องอาจารย์เกยอยู่ข้างล่างรัฐบานเงินตำรานวันนี้ก็ยืมตำมาซาหรือบนภาวนาอาจารย์หนูกระจายยี่แต่งีอบรมเอาเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายนะเปิดกระแทงตอนเอาบอกง่ายงภาษตำมาซาเปิดกับาเป็นงานชุดลงดูเชิ พูวนวนวนยังไปเว,เวตาดสแนนเอไปตรงหลวงป,ปู่มันลวงป,ปู่เ้าหลวงปูอ่อดหลวงป,ปู่จวนลวงป,ปูวันมันไปกรรมฐานภาวนาไปนั่งยุบม,มองลวงป,ปู่มันนั่งอ้ยเขาสะพอแม่ผู้จัางกรน่อยก่อนกรมาเกษอสมัยก่อนนั้นมองแม่ผู้จาเนี่ยพ่อตั้งโป๊น,น,นอนับสมาธิเต้าเลยมดคืนเลยมัแต่ว่า เสียงซานโอ้ห้องบปลาอ่านังไแงคนี่นะมเนมูป็นนสองสามองนี่นี่ยระปเป็นปิกกลางคไกลๆกันบริเวณไกลนี่นอามีให้ล้มตาไปคุนย่าไปยงไปไปหัโบเบีนะมันจะปัโคทดห่างกันไปย่ายคนมันก็มีท่าหัืงนกันั่งสมาธิไปสามทุ่มที่ลุงทบานเสเราสามทุ่ เป็นนี้เนี่ยลกันมองมองไปมองไปก็ไปเห็นเลือดอาบเลยเลือดอาบที่อย่างพระพระจีวรพระสบูเลือดอาบนั่งสมาธิโอ้ยอาอาจารย์กับพญาว้ยกคนไปยเผมแลนพิญาไ้กาพิญญาไว้เยัไงว่ตีองก้อยนะตีกองก้ออาจารย์ก็เป็นแทบว ไปวันรู้บอกไปวันมันเป็นากากันเยอะยะตุยามีต้องกาอรู้จักบรู้จักที่อันว้าะมันซไวบอลผู้ผู้ผู้ว่ามันมีะไรไหมผมเดินไปนมันเป็นมันจะมีซากเปลือกหอยอที่น้อย มีแต่ปลวกหมาเต็มตามเนมาเงินธาอ่วอยู่ตัวตอนนี้ตอนนั้นสมัยก่อนเป็นจังหวัดน้องไทยสมัยนี้เป็นจังหวัดบุ่งคุยกอนสมัยก่อนวันนี้ลงตาลงยิ้ว่าพี่จะไหตัวกิ้ใส่กิ้งพุ่งกิ้ตับกูแล้วมันเป็นเหมือนแ่โอ้ยาเสาการเมีตาบ้นบอ่่งนัสติ ั่งครับ <aún> ท <yelled> ่าขาสตีเต่ที่อย่างวับปกติทำใปสวนนําก็เห็นแล้วมันมีการท่ากันจ่แค่นี้ก็ที่ขาสะพีที่ท่ากจะได้พูนรื่อยๆปกติมันมันมีสองสองท่าเด่น่าตัวนึงมันจะขึนข้กระปิงกระดึ๊บกระดึ๊บคือตัวปิงกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บแล้วกระโดดไปเี่ท่อย่างหนึ่ง ีทิฆาดเจ็บอยู่อยู่ตามหญ้าตามพื้นทางโครนไปก็กกอกซักกกอกตักเฉยๆะปีนไม่ได้ใช่ไหมทิฆาดมนมีสองชนิดเองแต่ตรงไปนั่งตรงนั้นหลวงปู่ชอบนี่พ่อเสือนะหลวงปู่ชอบพ่อเสือหลวงปู่ขาวหลวงปู่จวนนะตอนแรกหลวงปู่ขาวหลวงปู่จวนเพื่อที่สานว่าทุกท่านผู้ผู้ว่าคนน,นนี้แบบนี้บางใหมีมวลเพิ่มมาเพิ่มก็เลยไปผู้ทอดไปสานหลวงปู่จวนก็เลยไปสั่งผู้ทอด ก็เปนั่งกาวาจะรมองเซลมองโอ้ยก็คือไปทั้งปุ่นเป็นลานมันก็เลื่อนเหาเลื่อนผูรังกายไงก้อนหินอุดพูนมันก็เป็นเกสเป็นเกสเป็นเกสแต่แงว่าเก็ไปนานิเป็นพูนอะไรไเขาก็กูรังกายแต่เขาว่าปนโฆษณาเปสเขาไม่โฆษณาเนาะ สมัยก่อนท่านลุงปูหลวงปู่สีทัพอาอจงงารย์ไปทุดงปูเขาควายก็ไปเจอหลวง,งปู่สีทัศปูเอเเจอลูกศิษย์ลวงปู่สีทัพอายุ80ชื่อท่านเป็นอะไรทีนี้ก็ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยนี้จะข้าวในน้ำขงน้อยน้อยป้าที่พาไปปูเพชรลวงหลวงปู่เป็นสามเณรหลวงปู่อ้เอๆๆนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่กำตันเนี่ยคู่กำตันประเทศเราเป็นรองสังฆราช ทีน,นีน้เป็นสามเณรน้อยเป็นสามเณรน้อยพอลวงปู่สิรัตถ์จะพามาภูเพศนะน้อยรับต้างพอสามเณรน้อยคำจันทรับตางปุ๊บน,น,น้อยลืมตาป๊อกพาไป,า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 ปที่ภูเพชศเลยอ่ะเอออาจารย์มากเลยอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งน้นอ,งนนนอยบบไปชี้ภาพไปเ่านทุกปู่ว่าหลวงปู่โยปุ่นผู้เขาควายหนังไปสิขาวมาปูผู้ผูสิงห์ผู้ทองพาสิทธัตถ์ถาม ทำทำหม่ร่าโค้งสังกวมโค้งนะมขอนเปิ้ทานน่สามสามเนียนกระโปกขาย่างกทำไม่ร่างโค้งเซเลยมึงปูสีทับเนียย่างไม่ร่างโค้งเลยตะเกอรบ่มีเรือยงเงียย่างทำไม่ราโค้งอันลมตัดลมตาลวมปูกัตันเลาให้ฟังย่าทำคำแต่งเลาให้ฟังว่าปูสีทับทาเนีนกระปกขาย่างทำไม่าย่างย่างทอเพื่อเล บทหลวงพ่อเนี่ยจ้งจ้งจ้งจ้ำจ้ำบริษัยเบื้องหลงคอยใผู้มาจารย์สมัยโบราณนีกว่างเป็นกระรางเรื่องเรื่องผู้ว่าอบไรเรื่ผู้หลังพูผูเขาไปผู้ไปเอาบันนี้มีแบบคกานั่นวันนี้น้อยมิาไปจะไม่เลยจะพาไปแบบใหม่ทั้งกับพาเข้าทําที่ผู้เขาไปเข้าทําแล้วก็พาเนียน้อยกับพวกเขาเนี่เดินลอดใต้น้ำโผงมาเลย รอบใต้ในน้ำโขงก็มีโผล่ที่ปัวอาโผล่ที่ปัวอำเภอบุญการในจังหวัดบุญการแล้วตอนนี้อำเภอบุญขหลวงอำเภอโสกาเสกาเนี่ยโผล่มาที่ปัวประเทศไทยรอบใต้ในน้ำโขงมาหลวงปู่ก็บอกว่าเห็นเม็ดทุกเห็นหมดทุกอย่างใต้ในน้ำโขงาพูดไทยพยายามมาอะไรอะไรเขาเรื่องอะไรไม่เปลี่ยนเปลี่ย ลากสุดอ่ะลากสุดเห็นหมดเลยเป็นพายังลอยคือตอนนี้ประเทศต่างประเทศที่แค่ตูหมองลอยนั่นะจีนวนใต้พอดีนะแต่ลวงปูที่ท่าสะพานระเบิดน้ำมาเลยคือวนน้ำลงใต้โบราเลย่อสอบดู่ผู้หลังกมาู้ัวมาสัต์กลรเอายการสมัยก่อนมีฤทธิ์มีเชหลวงปูชอบถือว่ธรรมดาเลยแต่เน้นอุปทานลวงปูชอบ คุณก็บอกไหังเับคุณก็ไปเห็ตามทุ่นทีทุ่นก็ไปนวดดีแกงดีขาอุปถาลหลวงปู่หลวงป่อไปหลวปู่เรียกไปขาอุปถาลหลงปู่ชอบหลวปู่ชอบกันนอดเห็นวดไปนวดไปวันนี้อยากลองเป็น่าววันน้น่อยอยากลองลงพ่งก็ไม่หมดเียดกันไหยองเผาขาเลยขาลงปู่ชอบหายอบหายก็ถา่เจอหาไม่เจอขาลวปู่ชอบหายหายไปเลยขา ผงพู้โชค้ายโสดเลยเอิตบทายอยดีขาหาย,ยไปนี่สองขาไม่คมยอย่อยทำอะไรก็พอหายยังไงก็ไม่เจอแสดง้มดูว่ามู้ชบบคแต่ไม่คยพูดมผูเจชบนี่เมตายี่อย่างเดียวมู้โชคยทีมีพระอุะปทานพระอุปาทานผมู้โชบช่วงน้ำร้างก,กันดูไม่ไหวใช่ไหมพระอุปามา์เนี่ยเรียกเรียกไปเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันพาเอ้า เขีนปูนในชงกุมเขมึกเินเหมือนเดิมผามุงกับาจเขียลบน้องปเขียนยางจ่วงุมเขีนมึกเกินสามเืินสี่เกนหลวงปู่ชอบไปนอนเนียเพราะว่าแต่เป็นทสอบสัมผัสสัมผัสอันนที่วันาเป็นโบไปนอนมียางมีสัมผัสหลวงปู่ชอบโบไปอดไฟบอกยังสมาทิอย่างเดียวบินนย่งเดียวแป็นม่ตายย่งเดียวในหลวงปู่ชอบในเก็บเก็บพวกนี้ครูบาอาจารย์ โลถทายขึ้นบ้านถ้าเพิ่นไปพับก้อนนั่นถาที่เพป็นสวนนะไอ้คนพับแต่น้อยว <c ười> ันนี้สถานที่ตรงนี้เมื่อตอนกลางวันแล้วทำไมถึงทำไมถึงเอาวันชักลอบขึ้นไปไม่ได้เทวดานะเทวดาไอ้เที่วยวไต้เทวดาพกกุดไอ้โกรจักรวาลเนี่ยโอ้ยรูมจำท่านสมัย